ชาวเน็ตจับสังเกตหนิงปณิตาส่งพวงหรีดให้คุณยายอ้ำพัชราภาสะดุดตานามสกุล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อล่าสุดนางเอกดังอย่างอ้ำพัชราภา ประกาศข่าวร้ายกลางดึก หลังสูญเสียคุณยายสมาชิกคนสำคัญวงตระกูลอายุเกือบ 100 ปี ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงอาทิเมปธิดา นกจริยา เป้ยปานวาด ดีเจมะตูม เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งนี้ สุดท้ายทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว คุณอ้ำพัชราภา ด้วยนะคะ รวมถึงทางด้านหนิงปณิตาส่งพวงหรีดมาให้คุณยายอ้ำพัชราภา อย่างไรก็ตามได้มีชาวเน็ตจับสังเกตเห็นนามสกุลในพวงหรีด หนิงปณิตาส่งให้คุณยายอ้ำพัชราภา โดยในพวงหรีดได้ระบุชื่อปณิตาธรรมวัฒนะนามสกุลของสามีจินจริน หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าได้เซ็นใบหย่ากันแล้ว